เอาไหวอ้อย่อคู่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ตะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หันนี้อภิวันทาน้อมจอมไต่แก้วแก่นคุณพระยกใจก็ประนมน้อมวางเตียนทุกสิ่งเลียนกลมกับวันทาครูบาอาจารย์สอนทรงค้อนสู่คำผู้ข้าลำวันนี้เวทีสนามกวางกวาง นั่นเดือปวงมุทวยเทพไทยอินทาไฟลำแหลมยามนั้นละยามเมื่อผู้ข้าแก่ก่อนละประท่านเสียงทั้งนั้นละทั้งสำเนียงไพเราะไขมวนยินทางกายก็ตะวายคุณรอยอมือกลมเหลี่ยมใหม่นั่นเด้อแห่มาเตรียมผู้ขายามลองเอวลำขอเชิญคู่นี้ละแม่นผู้กำบ่ปปัญญาหลายยามนั้นแล้วยามถวายคำก่อนอย่าได้มีข้างข้างอย่าได้บกบังได้ปัญญาไว้ใส่ตองมัน สมองนี่ละแม่นเลี้ยนเลี้ยวขลมต้องพินหันทุกสิ่งจะในสมนามาโรลึกขอนั่นละขอประนมมือนบตัวดินแดนดาวให้ข้าวเวียนป่าแดนสวงทรงลำเด้อคำเบยเด้อคำเบยพุทธธรรมแก่กาบูชาไว้ที่สูงยามนั้นเด้อยามมาคิดมาดหมู่ลำว่าก่อนใดองค์พุทธังนี่ละเป็นธรรมมังถวยแปะก็ทั้งไว้ประสังขังทงใดสามไตไปที่เพิ่งไงใจเรื่องนี้ละแม่นยุนเลยปัญญาขาจะลงจนดื้อพอจนตลอดทุกตรงพื้นแผ่นธรณีข้าวบุญตรงของพาลีดอกโพเนาในพื้นลำเบิดคืนอย่าได้มีค่าข้างเคียงใจจากจางทำท่าทางของแขวเรื่องเหลวคู่อันแม่นเขาฟาดเตอแม่คนเขาจะปฐมมืดมุนหลี บุญเหลียจะมีแนวติดจิตไว้ไปเลี้ยวคนผิวเพียวมองมองน้ำลืมเมื่อยพร้อมเด้อพอปันเมื่อยหมอกหน่อยไปห้ำพื้นแผ่นดินให้คนลือนี่ละแม่นโลกปิดโอปาเรื่องดินไหวซานั่นแล้วซาฮอไทยเมืองแม่นสื่อเสียงดังกองเสียงอ่องเสียงห่าวสาวลงเท่า หมูลุงแลป่าฟังแล้วตื่นใจขาขอนวบเด้อแม่คนนอบไปนอมเก้ากายกรรมผู้ขาทำนี่ละแม่นทางจะบ่สึกข้อไปด้วยวจีกรรมยามขาว่าจะบ่สึกต้อมมา โนกรรมกันบ่ถือของยำมาคิดหลบเลี้ยวลงป่าจะสิสังข้าขอนอบเด้อแม่คนนอบตั้งถึงท่านอาจารย์สอนซื้อนั้นแล้วซื้อสุนทรครูบาผู้สั่งสอนความรู้เป็นครูของขาตอนนำวาทาขอมนั่นเด้อขอสมายกไว้บนเก่าคู่สุยามตอนในหมดนี่ละแม่นทุกกรรมวาตาวัตสินเพราะนั้นละพ่อปันอินตาตกแต่เทิงเมืองฝ่าคู่สุนทรคนกับปัญญาดีหรือเด่นเป็นเด้อพอเป็นหมอลำเก่งกะกันหมานาเพื่อนผุงเปลี่ยนผู้คิดนี่ละแม่นมาดมุง มาดมุงตอนสังยังคนผู้เด้อกับผู้ฝึกฝนการลำท่าทางดีด้วยคนกระสวยท่าทำการลำกดทงามเพิ่นนั่นเด้อเพิ่นนั่นเป็นครูบาผู้ไปเรียนบางแล้วสมเว้าสารลือตอนหมอลำนี่ละแม่นทุกมือตลอดไปชายหญิงความเป็นจริงผมได้เป็นหมอลำของการมานี่ครูสุนทรคนตี คนที่แปลงทางวังถ้าทั้งจังหวะวัดพรดีล้นลื่นคน มอมา ชอชิง3131เด้อเรียนรถอีกน้ำครับ รถจอดอยู่ทางใดเนาะเรียนให้เพิ่นเนี่ยครับเพิ่นขับสิได้ออกคือกันมาตั้งครับ เอาขึ้นยกที่แรกก็ต้องไหวอ้อย่อคู่ เฮียหน้าผากออกแล้วเด้มันฮ้อนเนาะเอาเนาะแม่นบ่ ตั้งเป็นเด็ก อ่ะอันนี้ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ประทบกับแสงไฟเป็นบ่บักละตั้งมันเถอะ อันนี้ไหวอ้อย่อคู่ระลึกถึงคุณครูว่าอาจารย์เรียนน้ำคอก้อน้ำครู บ่ว่าแต่หมอลำลิเกไทยลิเกลาวต้องมีครูบาอาจารย์สอน ระลึกถึงเพิ่นอยู่ตลอด ไปทางใต้ทางเหนือบ่ได้ว่าไปทางใดก็ต้องคิดถึงเพิ่น บัดนี้มาไหว้พี่ไหว้น้องไหว้คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาผู้มาสร้างน้ำทำบุญพร้อมคณะหมอลำทั้งหลายนั่งฟังหมอลำคือกัน ผู้ฟังก็บ่หลายปานใดเนาะแม่นบ่ <laughs> หมอลำหลายกว่าผู้ฟัง เอาบัดนี้จังว่าฟังได้เจ้านี่คุณพ่อศรัทธาผมจะขลานานาโปลกคนบนไตผู้เอาใจสร้างทำบุญสร้างก่อคุณพ่อพี่น้องทางไทยผู้ทุกคนฟังกุศลผลสร้างการกระทำตกแต่งแบงออกเป็นจันทนเลียนไว้ที่แถวนับแต่ขันหมากเจ้ากับทั้งปอกปูนท้องทั้งของมงคลผ่าใบเพใหม่ไม่ตั้งฝ่ายแพ้ลายสัตว์เตือเด้อลุงเอ่ยทางจำนวนเตือผ่าเงินทำพำกันนอกจากนั้นมีขันถาดโถไตเครื่องประไก่บริการถาดโถแก้วเลี้ยงเป็นแถวทันไว้โอไตโถถาดตัดตั้งไว้ทำหึนเบิงดีที่เดิมข้อที่จำนวนพวกเจ้าได้ปาลบตบมือพากันเถือทั้งคำหำหอนตอนนี้ผมยินดีเรือล้นกัดกุศลคุณพ่อผมมาหอดเหลียวหาเขาทรงมาตัดถ้าเตรียมนี่ละแม่นนาตอสถานนอนเขาที่ทำเขาที่เรียบร้อยแข็งสมปนป่าสมนั่นละสมกับว่าไปบ่ให้มาช่วยกองบุญพอจะคุณแม้จะคุณทางละมานังใหญ่หังล้อมจอมว่าข้าได้มางานตามว่าตามตถาว่าไหววางให้ข้าลำนับหรือพอนับว่าดีเลิศลำตอนคำมาถึงเสียงกองตึงนี่ละแบนลำวงตรงไก่เสียงกองก็งันงองเพลีสีเป่าเด้อลุงเคยบ่ชนะที่เขามาล้อมแม่นเบิงเป็นยังสงกาเอ้ยสีนวลเนยดูก็ไก่ก็เนียนตูนดังงอกันอัศจรรย์นี่ละเป็นคนมาตาลำวันนี้เอาให้ดีเด้อท่าน เด้อท่านว่าจะหมอลำใหญ่ดอกเด้นางเอ้ย เด้อนางเอ้ยเอามาคุยกันไปเอาจนนอดเขานักเขายาที่รอเบิ่งเป็นอย่างพ้นจนแน่นปอนรอปลออยู่ฟังลำฟังลำมานำคำก็ตอนจะประพันไว้ก็ได้ดีบินเหลวแววไว้ใส่ยองเด้อนางเอ้ยเอาให้คนได้ยองถึงห้องบอนดีวัดหมอนั้นแล้วกะวาดหมอนี่ดีบ่หมอไหม ถูกเด้อพอถูกกับใจคนฟังแน่บ่เด้ตอนนี้มาพากันเปียกกระแตลำบอกใจเด้อนางเอ้ยอาพี่บายโดดแก่แปรปินเปลี่ยนแปลงให้รู้จักเด้อแม่คุณชัดแจ้งแผลปันทันหารักเด้อน้องรักที่ช้าไผมันกันมามาตานที่ของลำตานของลำตาตะแลงปฏิพันคนยองดาดตื่นให้คนเว้าผืนหมอนั่นการเป็นหมอนั่นที่มังท่าเทียงงานหมอนั่นที่มังท่าเทียงงานหมอหนึ่งไว้พัดลมจมไปใครเก่ง ใครเก่งเสียงตาแก่งนอนนิ่มมองดูตีนบิน คนพิมพ์ลอยในหันการก่อนฟันหรือน้องฟอดตกแอนฟันออกวันได้แข็งวันดือน้องวันได้แห้งได้เบาลวดเล่าจริงเจ้าวางขึ้นเบาลงเกย ลงเกยจะเลยกายออกมาลาน้อยลานายเอ้ยผู้ไหนว่าต่างวางไว้ท่านได้ฟอนฟอนหัวและกับฟอนคนไหนคุณเองฟอนแล้วหลอดห่วงเชิญทอนมาเอา หรือพอเอาให้พวกอีแม่ป้า แม่ป้าลุงย่าอาเห็นเอาให้กูเอาตักสะเป็นน้ำเฮาฟอน เอาฟอนคำก่อนตัวตื่นมือนำตูนหงพระอาทิตย์ผัดปุ่งทางนี้บ้านจากเมื่อแสนสำเสื้อพ่อแม่วงตักกันลายวนนาง นวลนางหนุ่มจอจีจุกุมมาลาบาลีต่อยคอยฟังไก่อยู่ ให้อยู่ ลุงเอ๋ยจนนอดมือเต่าจังนี้บ้านจากกันนอกจากนั้นจึงแจกใจปัจจัยท่านบริขารนี่ละแม่นทางคุณตวนตรงวงเจ้าทำจังอันทันเขาบริขารแจกใจ ห้อนเฮียแตกเฮียแตกแล้ว <coughs> เอา อันนี้เราก็พอศรัทธา ผู้ต่างน้ำทำบุญบัดนี้มาเกี่ยวสาวสงกาอยากหน่อยสักคนเกี่ยวสาวสีนวลอยากหน่อยสักคนเอ้าเกี่ยวเพิ่นสักคนหมอแค้นบัด มาต้นนางอยู่ลุมบ่ห่อนปานนี้เลย เดินมาแล้วเฮียแตกเฮียแตนไฟมันจีหนาเนาะ เอาเดินนางจะฟังเดินน้องกันฟังเดินน้องทองนินเอียนหลอกความกระโดดไฟพอเราลงคิ้วขัดคงเหมือนดังขั้นตอน ขั้นตอนพี่พรไม่ตาเมนในใจเต็นไปที่เป็นแฟนน้อง แฟนน้องนอนางจังของพี่สันร้อนสมองเบื้องหน้าสาจิวดังจังคิ้วขัดคงเหมือนดังขั้นตอนพี่สมพรจากสองมือจับ เมื่อจับจองดูดีน้องทองคำลาอำค่าน้องพี่เอาละน้องหันนี่ฟังวันต่อไป เอายาวบัดหมอแค้นยาว กล้าบ่เป็นการนั่นบ่เป็นประโยชน์ ยาวลูกเดียวรถพี่น้องจังไดมันสิมวน คุณแม่ให้รางวัลขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ อายุมันขวัญยืนจิตเงินเงินเป็นกองจิตทองไอ้ทองไหลมาเทมาดังแม่น้ำตะหมดหาคงค่าเด้อคุณแม่เด้อ ล่ะเอารางวัล หมอแค้นก็ไปเอาสาวสีนวลก็ไปเอารางวัลน้ำกัน เจ้าบัดเนี่ยพี่น้องบ่ต้องใส่ดนตรีแล้วเจ้าย่างเดียวเลยเขาเอา เหลี่ยมตากระทบหัวล้านพอดีเลยไฟ อ้าวฮาดีก็เดินใส่ดีเอินใจดีหุ่นพี่หมอแค้นยังหาแฟนนี่เป็นคนสวยไปนั่งฟังลิมานวันเวลาตายตายืนซองจากลองจากหันไปเอานังน้ำพัว ดอกลำหอมมอนตอนเด็กยาเดือน้องตอนนี้เมื่อนอน เมื่อนอนก็มีพรดื้อน้องมองเห็นสาวนี่ละแม่นทางนี้สวยดีหล่นลื่นผมสมพรไปเห็นบ้านอื่นบอกคือบ้านนี้สวยเทอีหลี สวยดีนี่ไม่มีไหนเกิน สวยดีไม่มีไหนเกินยิ่งมองยิ่งเพลินเจริญในตาอยากลงไปหาไม่กล้าพอไอ้ฝันไว้นี่อยู่ในดวงใจเอ้าฝันไว้นี่ดูในดวงใจทุกอย่างสดใสอย่าเพิ่งไปไหนให้ผมสุขใจในตลอดทั้งคืนวันหยุดไปนั่งว่านั่งยิ้ม วันหยุดไปนั่งว่านั่งยิ้ม ผมพิมพ์นี่เอาไว้ทุกท่าเบิ่งตาเบิ่งข้างเบิ่งแก้มเนียมแล้วเบื่อบ่เป็น อยากเห็นสาวอามริมหานต่ำล้านใจของไอ้สดชื่นเสียงว่าเสียงแซววุ่นวุ่น คืนนี้ต้องโอลาฟ้าลงแต่งแปลงคนนามคนตาจะงามถูกใจคนตานี่จะงามถูกใจไว้ว่าเฝ้าสาวก่อนเย็นที่จอละนี่ยาตักขันมาเวียยางเดินขึ้นพกเงินเดินลงคงไว้ คงไว้ลมกวยกินการใบเปียงลนเลียงลมพัดเพียงอย่างไว้กวยตีเสียงคือพอเสียงชานี่มันตกไปไหลกันโตนเทนเทนโตนเล่นไปย่างลิงขาเอาละนะหันนี่ไปลงไว้บ่เดินสีนานวนมวนไว้สั้นนาเท่านั้น ครับลำถวายเสียงโต ผู้บ่าวหมอแค้นมาแล้ว ที่ของก็มาหอดเตีย โอ้ยตัวสองรอบไก่เนาะ แม่นไปสิล่ำก่อนทั้งสองคน สงการล่ำก่อนเนาะ